ค่ะมาพบกับอาจารย์ทัศนีเศรษฐพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะกับสื่อการสอนที่มีชื่อว่าโดมิโนสะกดคำค่ะสำหรับโดมิโนสะกดคำนะคะเหมาะกับเด็กนักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2และก็ปีที่3ค่ะที่สามารถเรียนรู้เรื่องของคำศัพท์ได้นะคะสามารถอ่านได้แล้วก็สะกดได้นะคะไอ้เจ้าโดมิโนสะกดคำนะคะจะเป็นการใช้คำศัพท์นะคะที่เป็นคลังคำศัพท์ของเด็กป .2 กับป .3 ค่ะแล้วก็เป็นคำยากที่อยู่ในหนังสือแบบเรียนค่ะนะคะคำศัพท์ยากเหล่านี้นะคะถ้าเกิดว่าเด็กๆได้ฝึกฝนนะคะผ่านการเล่นนะคะเด็กๆสามารถจดจำลักษณะของการเขียนรูปคำได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับเจ้าโดมิโนนะคะตัวอย่างเช่นคำศัพท์นะคะ ใน1กล่องนะคะจะมีคำศัพท์นะคะมีการ์ดเนี่ยนะคะอยู่40ใบด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะอันนี้เป็นของป.3 นะคะจะมีคำศัพท์อย่างเช่นคำว่าปักใต้นะคะคำว่าหุ่นยนต์นะคะวิธีการเล่นนะคะให้เด็กๆเนี่ยให้นั่งเป็นวงกลมนะคะหรือว่านั่งที่โต๊ะก็ได้โต๊ะเป็นกลุ่มนะคะสามารถเล่นได้ตั้งแต่3คน4คน5คนก็ได้ค่ะเวลาเริ่มต้นแรกนะคะคนที่เป็นผู้นำนะคะจะทำหน้าที่ในการสับนะสับเจ้าโดมิโนสับแบบนี้ค่ะ ให้การ์ดบัตรคำโดมิโนนะคะสลับกัน นะคะสลับกัน นะคะเสร็จแล้ว คนที่เป็นผู้นำนะคะแจกนะคะแจกบัตรคำลงไปโดยการคว่ำนะคะคว่ำด้านนี้ออกไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นเห็นนะคะว่าได้บัตรคำคำว่าอะไร นะคะแจกไปนะคะคนละ5บัตรคำนะคะ5โดมิโน5บัตรคำนะคะ2 3 4 5ค่ะที่เหลือนะคะจะเอาโดมิโนที่เหลือนะคะวางไว้ตรงกลางค่ะ วิธีการเล่นนะคะผู้เล่นแต่ละคนนะคะได้เมื่อได้เจ้าโดมิโนหรือว่าได้บัตรคำอยู่ในมือนะคะจะดูว่าตัวเองเนี่ยมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างนะคะอย่างของอาจารย์ทัศนีเนี่ยก็จะได้คำศัพท์แบบนี้นะคะคนที่เป็นผู้นำในการเล่นนะคะจะเริ่มจั่วโดมิโนก่อนตัวแรกนะคะก็คือตัวแรกที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะตัวแรกที่อยู่ตรงกลางนะคะจั่วมานะคะซึ่งมีคำว่ากุฏิกับคำว่าแท็กซี่นะคะได้มานะคะผู้เล่นที่อยู่ในวงนะคะคนที่1ก็จะดูค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีคำศัพท์คำว่ากุฏิกับแท็กซี่หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะของอาจารย์ทัศนีไม่มีทีนี้พออาจารย์ทัศนีไม่มีเสร็จนะคะอาจารย์ทัศนีต้องการที่จะเล่นนะคะอาจารย์ทัศนีก็จะหยิบนะคะจากกองกลางขึ้นมา1บัตรคำนะคะหยิบมาแบบนี้นะมาเติมเข้าไปนะคะปรากฏว่าสิ่งที่หยิบขึ้นมานะคะโรงพยาบาลกับพีระมิดก็ยังไม่เจอคำว่า กุฏิกับแท็กซี่เลยนะคะก็จะข้ามไปยังผู้เล่นคนที่2นะคะผู้เล่นคนที่2ก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะดูว่าในมือเนี่ยมีคำว่ากุฏิกับแท็กซี่ไหมนะคะปรากฏว่าผู้เล่นคนที่2นะคะมีคำว่าแท็กซี่มีคำว่าแท็กซี่ นะคะก็ต่อรูปแท็กซี่ค่ะเป็นตัวโดมิโน นะคะ ก็จะสลับไปยังผู้เล่นคนที่3นะคะในนี้ก็จะมีคำว่ากุฏิแท็กซี่แล้วก็แบดมินตันนะคะถ้าเกิดว่ามีคำไหนที่ปรากฏอยู่ในโดมิโนที่เป็นกองกลางนะคะก็เอาโดมิโนตัวเองมาต่อสำหรับเกมโดมิโนนะคะเมื่อผู้เล่นนะคะเล่นจนครบรอบวงแล้วนะคะจนโดมิโนหมดมือนะคะผู้เล่นที่เล่นโดมิโนเนี่ยหมดมือก่อนเป็นคนแรกจะเป็นผู้ชนะนะคะค่ะสำหรับเกมโดมิโนนะคะหลังจากการเล่นแล้วผู้สอนอาจจะสรุปนะคะหน้าห้องได้เลยนะคะว่าวันนี้มีคำศัพท์ที่เด็กๆได้เรียนรู้ได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะให้เด็กๆแข่งกันออกมาเขียนนะคะหรือว่า แข่งกันตอบอ่านคำดังกล่าวเนี่ยให้คุณครูฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์ทัศนี เศรษฐพงศ์ก็จบการนำเสนอสื่อนะคะโดมิโนสะกดคำเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ